ฟรังโก้ย้ำแค้นโมโลนี่ป้องแชมป์ หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ ดับเบิลยู บี เอ ได้สำเร็จ ผลการชกภาคที่ สาม อันมีเข็มขัดแชมป์โลกปกติ รุ่นซูเปอร์ฟลายเวทของ ดับเบิลยู บี เอ ระหว่างโจชัว ฟรังโก้ เจ้าของตำแหน่งชาวอเมริกัน กับคู่ปรับเก่าอดีตแชมป์โลกแฝดน้องจากออสเตรเลีย แอนดรูว์ โมโลนีที่มีขึ้นที่สังเวียน ฮาร์ดร็อกโฮเทลแอนด์คาสิโนในโอคลาโฮมา ประเทศสหรัฐอเมริกา ในคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาตามเวลาในท้องถิ่น โดยมีรายละเอียดการชกดังนี้ ในยกแรกทั้งคู่แลกเย็บกันประปราย แต่ขวาของฟรังโก้ทำงานได้ดีกว่า โดยเฉพาะก่อนหมดยก ในยกที่สองฟรังโก้มาได้หมัดชุดทำคะแนนได้ตอนต้นยก แต่พอกลางยกไป โมโลนี่เริ่มออกหมัดล่างสลับบนและอัปเปอร์คัตที่สวยงาม ยกที่สามโมโลนี่ดักสวยๆ จนฟรังโก้เป๋ในช่วงนาทีแรกของยก โดยยกนี้ทั้งคู่แลกหมัดกันอย่างสนุก และในยกที่สี่โมโลนี่ต่อยลำตัวได้สวยๆ ทั้งต้นยกและปลายยก เข้ายกที่ห้าในช่วงปลายยก โมโลนี่ดักขวาได้จะแจ้งเป็นอย่างมาก และยกที่หกในต้นยก โมโลนี่เองโดนกรรมการเตือนเรื่องหัวชน และปลายยกฟรังโก้อัปเปอร์คัตได้สวยๆ จนโมโลนี่ต้องถอย ยกที่เจ็ดมีอยู่จังหวะหนึ่งที่โมโลนี่ต่อยค่อม และในจังหวะนั้นฟรังโก้ก็เสียหลักล้มพอดี ยกที่แปดในช่วงกลางยกฟรังโก้ได้ฮุกได้สวยๆสองหมัด และปลายยกได้ตัดลำตัวได้ชัดเจนอีกครั้ง ยกที่เก้าในกลางยกโมโลนี่ทำได้ดี ส่วนปลายยกนั้นฟรังโก้ก็ทำได้ดีเหมือนกัน ยกที่สิบฟรังโก้เองได้หมัดชุดส่งโมโลนี่ และตอนกลางยกเองมาได้หมัดสวยๆ ยกที่สิบฟรังโก้ได้หมัดชุดส่งโมโลนี่เข้าเชือกตอนกลางยก และมาได้หมัดสวยๆอีกตอนปลายยก และยกที่สิบเอ็ดฟรังโก้อัปเปอร์คัตซ้ายได้สวยๆ และตลอดยกก็คุมเกมเอาไว้ได้ ยกสุดท้ายยกที่สิบสองฟรังโก้คุมเกมเอาไว้ได้สบายๆ ครบ สิบสอง ยก กรรมการทั้งสามท่านให้คะแนน หนึ่งร้อยสิบหกต่อหนึ่งร้อยสิบสอง ให้ฟรังโก้ชนะไปอย่างเอกฉันท์ทั้งหมด ทำให้โจชัว ฟรังโก้สามารถที่จะย้ำแค้นและป้องกันตำแหน่งเอาไว้ได้อีกครั้งนั่นเอง